สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากสั่งทำรูปโปรไฟล์ Minecraft ดังตัวอย่างที่เห็นณตอนนี้ก็สามารถติดต่อผมได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description นะครับ ก็เข้ามาอุดหนุนกันเยอะละครับ ขอบคุณครับ แบบว่าอธิบายไม่ถูก ในการที่ต้องมาเล่นอ่า SkyWorld โอเคขวานมีจัมป์ด้วยเยี่ยม เปิดก่อนเลย เยี่ยมไปเลยมานี่มา เฮ้ยเก็บมาดิ โอเคเราดีชมทุกท่านด้วยนะก็อยู่ผมนะมิสเตอร์ PTY ครับรีเพย์เท็ดดี้ทีวีนะครับก็อยู่ผมนายไวรันพาร์คคนเดิมเลย เช่นเคย เปิดนี่มาโอ้โหดาบนี่กากมาก อืม ก็ใส่ได้เท่าที่ใส่ครับพอดีว่าเอ่อผมไม่ค่อยชอบชุดคนนี้เพราะว่ามัน ค่อนข้างที่จะ damage ค่อนข้างที่จะกากนะครับเพราะว่ามีคนเกิดที่ผมว่า ไม่มีนะ ลืมแล้วขวานตีเท่าไหร่ ลืมไปแล้วขวานตีเท่าไหร่ลืมไปลืมจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนมาอย่าอยู่ข้างนอกมาก เราต้องสำรวจให้หมดครับเดี๋ยวต้องมีสายย่อไม่มีนะ ขวานเยอะจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวดูอีกทีนะมันมีอะไร โอเคแค่นี้นะเช็ค เช็คของรอบบ้านนะมันเช็คดูก่อนว่ามีใครมาหรือเปล่า โอเคครับไปเริ่มไปนู่นกันเลยครับ กางเกงใส่อยู่โอเคครอปครอส โอเคมานี่ครับ มา เราเน้นเกมเร็วครับ กระโดดสูงจริงๆเลย เออ ได้ครับได้ไอ้นี่ครับ มันจะสุ่มเริ่มแรก อะไรพิมพ์อะไรไม่พิมพ์ไม่เอา อย่ากากอย่ากากอย่ากากอย่าเกรียนอย่างนี้ไม่เอาไม่เกรียนไม่เกรียน ไม่ไหวว่าไม่ไหวปิดแชทไปเลยรำคาญเหลือเกินคุยแล้วนักกันหนา น่ารำคาญ เฮ้ยอย่าเพิ่งทักดิเพชรอย่าเพิ่งทัก นั่นน่ะ คิดว่าฉันกลัว แกต่างหากที่กลัวฉันแกอะไรที่กลัวฉันมากกว่า ถอยไปซะ คนโง่สมควรตาย หาไปเถอะ เราอะนะ เราระดับขั้นเซียนแล้ว เราวิ่งตามนายทันได้อยู่แล้วเพื่อน นายมันกาเกินไป เดี๋ยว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 ถ้าวิ่งวนขนาดนี้ก็ลงไปข้างล่างเถอะ นายคิดว่านายหนีเรารอดเหรอ เราจะโดดข้ามหัวนายให้ดู อืม ยังไง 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 งง บอกแล้วไง ว่าเรามันไม่ธรรมดา โอเค ปึ๊บปึ๊บอืม เราบอกนายแล้วว่าเรามันไม่ธรรมดา โอเค ชนะแล้ว คนแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะชนะ